สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับเช่นเคยผมก็จะมารายงานให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางของราคาตลาดกลางวันนี้ก็คือวันที่ สองถึงสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้ก็ยังผันผวนมีปรับตัวคงตัวเพิ่มขึ้นและก็ลดลงจะมีชนิดไหนราคาปรับขึ้นลงอย่างไรเดี๋ยวเราก็มาฟังด้วยกันนั่นเองครับสำหรับราคากลางกับราคาท้องถิ่นนั้นราคาแต่ละพื้นที่จะไม่เท่ากันนะครับบวกหรือลบก็ราวสามบาทนั่นเองครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ หกสิบสามบาทห้าสิบสตางค์วันนี้ราคายังทรงตัวนะครับราคาท้องถิ่น หกสิบบาทห้าสิบสตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ หกสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเก้า สตางค์ราคาท้องถิ่น หกสิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์ยางแผ่นรมควันชั้นสามวันนี้ เจ็ดสิบสามบาทแปดสิบเก้าสตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา แปดสิบเก้า สตางค์ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบบาทแปดสิบเก้า สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบห้าบาทหนึ่งสตางค์ปรับลดลง สี่สิบสี่ สตางค์ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสองบาทหนึ่งสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สด ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ปรับลดลง ยี่สิบเอ็ด สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์ปรับลดลง สามสิบ สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ปรับลดลง ยี่สิบสี่ สตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบสองบาทเจ็ดสิบสามสตางค์และยางก้อนถ้วยยางเครป สามสิบแปดบาทแปดสิบสตางค์ปรับลดลง สิบสี่ สตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทแปดสิบสตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าทิศทางแนวโน้มราคาจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ